ดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนใน Facebook และก็ Socialcam ครับวันนี้แบบ อารมณ์แบบอยากกินยำวุ้นเส้นรสจัดๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ยก็เลยลงมือทำเองครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มะนาวมันแพงในข้างนอกก็ใช้แบบมะนาวขวดเลยไม่โดนใจเนาะก็มาดูส่วนผสมของเรากันนะครับง่ายๆก็ มีพริกขี้หนูนะครับ บุพอแตะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็ใช้น้ำกระเทียมดองนะครับน้ำปลานะครับก็มะนาวสดนะครับมะเขือเทศครับขึ้นช่ายนะครับอันนี้จะเป็นเส้นวุ้นเส้นยังไม่ได้ลวกครับเดี๋ยวอันนี้จะลวกตอนใส่ทีเดียวเนาะแล้วก็อันนี้คือลวกไว้แล้วคืออันนี้จะเป็นเห็ดหูหนูนะครับปลาหมึกนี่ชอบกินหนวดปลาหมึกมาก แล้วก็กุ้งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูสับโดยปกติเนี้ยหมูมันจะแบบติดมันหน่อยๆแล้วมันเนื้อมันจะไม่แข็งนะครับทีนี้จะเอามายำแล้วจะอร่อยนะก็ขั้นตอนแรกนะครับก็นี่เลยจัดการ ผสม ส่วนน้ำยำก่อนนะครับน้ำปลาครับ ทีนี้ก็ นี่นะครับน้ำกระเทียมดองนี่ช่วยให้กลมกล่อมนะครับก็ ใครมีถ้ามีกระเทียมดองเนื้อตัวเนื้อกระเทียมดองอยู่ด้วยก็ใส่ไปด้วยก็ได้เนาะ ก็ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้ก็ละลายให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ทีนี้ก็ระหว่างทำยำวันนี้เรียกตีตอนจบนะครับน่าดูมากเลยก็เปิดทีวีดูในครัวไปด้วยเลยเนาะก็ จากนั้นก็ใส่มะนาวนะครับบีบมะนาวลงไปนะครับเปรี้ยวจี๊ดๆเลย โอเคครับน้ำยำเราก็ผสมเรียบร้อยแล้วก็ชิมรสตามชอบนะครับนะร้านนี้เผ็ดแน่นอนครับ
บีบมะนาวแป๊บนึง
นี้เราก็ใส่ตัวลงไปครับหมูสับ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปก่อนเนาะ กุ้ง ปลาหมึกใส่ลงไปเลยเยอะมาก แล้วก็เห็ดนะครับ โอเค ก็ คลุกรอบนึงก่อนนะ ไม่ใช่ยำไม่ใส่วุ้นเส้นก็น่าอร่อย <laughs> นะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปลวกวุ้นเส้นแล้วก็มาใส่เลยเนาะ
ตอนนี้ลวกวุ้นเส้นนะครับใส่ไป
คือมี เทคนิคนิดนึงถ้าเราทำกินเองนะครับแบบไม่ได้แบบสวยงามนักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเราลวกของแบบลวกหมูสับลวกหมึกลวกกุ้งเราลวกไปแล้วเนี่ย เราลวกไว้ลวกเส้นทีหลังครับน้ำลวกไม่ต้องทิ้งนะก็คือเอาไว้ลวกเส้นทีหลังอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันจะหวานนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหมูหมูสับอะไรมันจะติดมาตรงกับเส้นวุ้นเส้นอะไรเงี้ยครับนี่โอเคคลุกเคล้าละ โอ้ยน้ำลายแตกใส่ผักลงไป นะครับ โอเคบางคนอาจจะเพิ่มผักอย่างอื่นที่ชอบลงไปด้วยก็ได้นะครับไม่ซีเรียส แค่นี้เองอุ้ยเยอะมากนี่กินคนเดียวคงไม่หมดเลย เดี๋ยวเอาไปแจกป้ายามตรงหน้าป้อมยามด้วย โอเค เดี๋ยวขอคลุกเข้าอีกทีหนึ่งนะ
รอนะครับเมนูยำวุ้นเส้นนะครับ
ก็ รสชาติถูกปากเพราะว่าเราทำเองเนาะก็เผ็ดนิดนึงเนาะแล้วก็เปรี้ยวเผ็ด นำมาเลย โอเค เอาตามนั้นรับประทานนะครับยังไงลองทำทานกันดูนะครับเมนูนี้ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะถ้ากินในปริมาณที่พอดีนะครับเพราะว่าเป็นวุ้นเส้นนะครับไม่ใช่แป้งเนาะโอเค ขอบคุณทุกคนที่ตามชมกันนะครับบ๊ายบายไปแล้ว